สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอาอาหารมาให้ไก่ค่ะพี่น้องตื่นเต้น เพราะว่ารู้สึกว่ามื้อนั่นที่เขาถ่ายวิดีโอไป อันไก่น้อยของเขามัน มันรู้สึกว่ามันสิอยากไข่นะคะพี่น้องก็เลยมาจอบเบิ่งอีกใหม่มื้อนี่ เอาอาหารมาให้ไก่น้ำค่ะ เปลือกกล้วยหั่นแล้วก็พวกเศษอาหารหลายอย่างในครัวเฮาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าไก่น้อยเฮาเขาสิออกไข่บ่ มันเบิ่งง่ายอยู่ดอกค่ะถ้าเปิดว่าเป็นไก่แม่สาวมันสิไข่ลูกน้อย ฟองของ ไข่อะมันสิน้อยๆฮัลโหลฮัลโหล เป็นยังไง ออกไข่กันหมดทุกตัวหรือยังหืม เมื่อเช้านี้แฟนก็เอาอาหารมาให้แล้วเที่ยนึง แต่ว่าแฟนสิบ่เก็บไข่ไก่ไปเพราะว่ามันเป็นหน้าที่เขา แต่ว่าหน้าที่ให้อาหารให้น้ำให้อาหารเป็นหน้าที่ของแฟน ที่นี่ เขาก็เลยต้องมาเก็บไข่ไก่เอา มื้อนี้น้ำก็ สององศาน้ำบ่แข็งเขาก็สิได้กินน้ำข้างนอกอยู่ นี่ก็เอากระบอก มาล้องน้ำไว้เขามันไหลมาจากท่อห้างลิ้นตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ไหลมา ลงไปนี่ ลงไปท่อนี่ แล้วมันก็ออกมาตรงนี้ถ้าฝนตกเขาก็สิมีน้ำข้างนอกกินเขาก็บ่บ่ได้ย่านว่าเขาสิบ่มีน้ำกินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้ำน้ำมันสิมีตลอดแล้วก็น้ำสระสองสระนั่นอีกต่างหาก ถ้าบ่แข็งเขาก็มีน้ำกินตลอดข้างนอก ไปเฮาไปเบิ่ง ไข่ไก่กันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวโยนอาหารให้เขาจักหน่อยกัน โยนอาหารไปเขาจักหน่อยกัน โอ้ย <laughs> ดันมาตกทางนี้ โอ้ย ว้ายชูที่กล้อง <laughs> สิดาดมาถึงไก่ โอ้ย ไก่ตัวนั้นนาดิตัว ตัวนี้ก็สิจอบแต่สิจิก อืม เดี๋ยวพอเขาใหญ่มาแล้วเดี๋ยวย่านมันตีกันอยู่สองตัวเนี่ยมันบ่คือกันนะไปเบิ่งไข่ไก่กันเนาะค่ะเนาะมันหนาวอากาศหนาวค่ะพี่น้องเฮาถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆเพราะว่าตื่นเต้นอยากอยากรู้ว่าไก่สาวเฮาไข่หยังเมื่อวานนี้บ่ได้มาเก็บไข่เนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้บ่ได้มาเก็บไข่เบิ่งว่ามื้อนี้ได้จักฟองเอ้าเอาที่เก็บไข่มาผิดค่ะพี่น้อง
Oh no!
เอาที่ให้อาหารเขามาไม่ได้ที่เก็บไข่มาหนึ่งที่กาเก็บเมื่อวานนี้บ่ได้มาเก็บโอ้โหได้หลายหน่วยอยู่ค่ะพี่น้องนี่เป็นไข่ขาวสองมือไข่ขาวสองมือ <laughs> ไข่ขาวไข่ขาว <laughs> สกปรกเพราะว่าข้างนอกมันสกปรกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเฮาไปล้างเอาเนาะค่ะเนาะไข่เขียวไข่เขียวก็ได้สองไข่ขาวก็ได้สองสองมือเขาไข่ทุกมือเลยค่ะตัวสีไข่ไอ้สีขาวกับไข่สีอันเขียวเนี่ยไข่ทุกมืออันนี้น่าจะเป็นตัวอันตัวไอ้สีเหลืองเขานะคะสีส้มๆเขาเนี่ยเอ๊ะเจ้าช็อกโก้น่ะสิไข่เหรอโอ้ยเจ้าช็อกโก้ไหนไข่เหรอไข่นี่มันเป็นสีมืดๆไหมมันน่าสิเป็นไข่ของเขาไหนไข่แล้วล่ะอันนี้เจ้าไดมอนด์ช่องนี้บ่มีไก่หน่อยเฮาบ่ไข่หรอกค่ะพี่น้องเบิ่งช่องนี้บัดนี้ช่องนี้มีแค่สองฟองพี่น้องสองฟองช่องนี้เด้ช่องนี้อันนี้บ่มีสรุปว่าไก่สาวเฮาไก่น้อยเฮาบ่ไข่ค่ะพี่น้องคล้ายๆว่าเขามาสำรวจเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ไข่ค่ะพี่น้องค่ะบ่มีไข่อยู่หม้องอื่นก็บ่มีลืมนับว่าได้จักหน่วยเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบเอ็ดหน่วยค่ะพี่น้องสิบเอ็ดหน่วยวันนี้เขาก็ได้ไข่สิบเอ็ดหน่วยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้เขาบ่ได้มาเก็บก็แสดงว่าเมื่อวานนี้ไข่บ่ห้ากับหกหน่วยนี่ละมื้อนี้ก็คือกันบ่ห้ากับหกหน่วยเพราะว่าเมื่อวานนี่น่าจะห้ามื้อนี้หกบ่ซั่นเมื่อวานนี่หกมื้อนี้ห้าเนาะค่ะเนาะก็สรุปว่าไก่สาวเฮาก็ยังบ่ได้ไข่ค่ะพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่นนี่สิได้ไปเที่ยวค่ะพี่น้องค่ะ มื้ออื่นเฮาสิอั่นได้ออกจากบ้าน ไปเที่ยวแบบว่า คล้ายๆกับว่าอยู่นี่มันมีหิมะหิหยังจ้ะค่ะพี่น้องมันหนาวมื้ออื่นนี่ค่ะอากาศบ่ดีเนาะค่ะเนาะเป็นอาทิตย์อากาศสิบ่ดีแล้วบัดนี้แฟนว่าเฮาอั่น อันไปเที่ยวแบบว่าคล้ายๆว่ามันเป็นน้ำผุดขึ้นมาที่มันเป็นน้ำร้อนนะคะพี่น้อง น้ำร้อนที่เขาผุดออกออกมาแล้วบัดนี้เอ่อเขาสิมี เอ่อ หม้องให้คนไปว่ายน้ำอิหยังซะค่ะเป็นโรงแรมอิหยังซะ เดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะมื้อก็สิออกจากบ้านบ่เช้าดอกค่ะก็สิมาเบิ่งไก่ก่อนเก็บไข่ไก่ก่อนให้มันเรียบร้อยให้อาหารเขาให้มันเรียบร้อยพู้นล่ะ ก็สิไปประมาณจะเก้าโมงสิบโมงนี่ล่ะ อืมก็ ไปบ่โดนไปประมาณ เอ่อ สองมื้อสองมื้อ สองมื้อก็กลับแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นอนคืนอยู่คืนเดียว ไปมื้ออื่นบ่นอนคืนคืนหนึ่ง ไปมื้ออื่นนอนคืนอยู่สองคืน ไปมื้ออื่นแล้วก็นอนนอนคืนสองคืนค่ะพี่น้องมื้อสามเขาก็กลับ อ่ะพี่น้องคะคลิปนี้กลับไปแล้วค่ะพี่น้องคะสรุปว่า เฮากะ เอ่อไก่น้อยเฮากะบ่ได้ไข่เนาะค่ะเนาะ เฮากะ ถ้ารุ่นกันบ่แน่กลับมาอาจสิ ไก่น้อยเฮาอาจสิไข่แล้วก็ได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาคอยเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เห็นว่านี่แหละค่ะพ่อของเขาน่ะก็สิบ่มักลูกของเขาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยล่ะก็สิไล่คอยไล่จิกไล่ตอดลูกของเขาตัวนี้เนาะค่ะเนาะเจ้าเปรูค่ะพี่น้องเจ้าเปรูมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ก่อนจากกันไปเดี๋ยวก็สิได้ให้พี่น้องเบิ่ง เอ่อเขาสิขันค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่เขาขันไมลี่ก็เพิ่งได้เบิ่งคือกันว่าเออ มื้อเนี่ยเขาขัน เขาขันเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งกันค่ะว่าเนี่ยครั้งแรกที่เขาขันม่วนบ่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะ